เห็นว่าเจ้าเอาลูกเจ้าเอาผู้ใดแม่แน่เป็นบอ
เปิดตัวหัวหน้าวงวุฒิที่งานให้อาอายออกมาจบเลย
พ่อจ๊ะ ผู้ใดเลือกศูนย์ให้พ่อ
ครับ
มาคือขนหมาหมุยแท้
อะไรนะลูก
มามันเหมือนขนหมามุยเลย
เสื้อพ่อเหรอลูก
คุณย่าคะ
ขา
เคยเห็นบัตร วี ไอ พี ไหมคะ
บัตรอะไรลูก
บัตร วี ไอ พีนู่นค่ะ
อยู่ไหน แต่ล่ะ
เสาธงศาสตร์
โอ้ย
ซ้ำนี่ไก่ลูกให้หลานปลาได้เนาะโอ้ยเนาะ
ปวดแล้วหญิง
เออ
อยู่หน้าเสาธงชาติตี โอ้ยกระเทยหากับบักขึ้นมาหาพยังมาสั่น
บอกไปทัวร์
บอกกับว่าขึ้นหันโลดนะแหมมันจะเห็นชัดเจนเขามาเขามาปีนเขามาโลด เพราะไปยัง
เงินนั่นภาษาเสื้อบัตรมาแพงแท้บัตรทุ่มผู้ไส้นะว่าแต่มัน บ่อึดบ่อยากแท้
มานี่มานี่
กูมาขึ้นพอหาอะไร
มาขอจะผ้าเข่าดอก มา
<laughs> เข้าใส่
เขามา
เอ้าเอ้าเอ้าจะแย่งไปไหนละพง
บ่ไปยัง
เครื่องเครื่องเสียงนี่ให้เครื่องเสียงหมา
นุนาแล นุนาแลเขามันเป๊ะอยู่แล้ว
ตี้เอาแย่งไปว่ากันอ่ะ
เออ
มาหนีกันอ่ะเจ้าไปยืนยังยุหันมาหาคอยดิ มา
เอาแย่งไปอีหลีติดสู
โอ้ยจะไปยืนยังยุหันเนาะมาพี่
เอาเขาไม่มีเงินซื้อบัตรเจออกให้เขาแบบกูเป็นหนี้ค่าเด็กเจ็ดพันแปดคือบอกเสนอหน่าออกให้กูแน่
ลงมา
เอามาเงินจะหัน
โอ้ย
อุ้ย
มาทำไม
เขามาพ่อเขามือเดียวนึงกูอยู่นับแต่ว่าสิบปีว่าคือว่าใจหนีค่าเลขให้กูเอา
เอากูมาเงินปกติเสมไปแก่สักสีเขาขอมาถือจังไง
อย่ามาเด้อสู่
มามามา มากล้องเขาจับแล้ว
เออ
เออเอาค่อยๆลงนะโอ้ยจะไปปีนขึ้นไปสูง
<laughs>
มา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 
โอ้กูเมื่อยดิ
ย่างก้มหมอบเขาหันนั่น
ใช่ล่ะ
หมอบเขา
โอ้ย
มามามันมาได้อยู่
จะได้จังบอกเขาหมอเพื่อเขาฆ่าเล็กเดี๋ยวบันเอา
ถ้าปีนกับปีนก็เลยยุบเป็นยังสียางมากบ่ได้เดี๋ยวนี้ไหม
เออเออเออ
ว่าเฮ็ดดีเนาะหมอลำว่องนี่เฮ็ดดีเนาะ
จังหวะ
หมอลำนี่แหละเขาจังเอิ้นว่าหมอลำเอื้อเฟื้อ
<laughs> คือวางสัน
เอ้าเขาภาษาคนยืนบ่มีเงินก็ไปออกข้างบัตรให้เขาเนาะ
ดี
เออ
เออเดี๋ยวเราเอาคืนรถมันไม่เป็นยังดอก
โอ้ยกูมานายเสียเนาะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เจ้าธิดาอย่าเฝ้าเด้อล่ะเด้อ
เพื่อนถาไหมหนาเวทีไหม
เออเดี๋ยวคืนนี้รับ เอาหีคาบคืน
โอ้ย
หน้ายื้อเบิดแล้ว
อย่าหัวเจ้าสิหัวอย่าง
เอาแม่เปิดกล้ามาซะละเอาว่าอายคนซะละ
เออ
ไม่ยังอ่ะ
โอเคครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมามามา
ลงไปนี่ต้องเคลียร์กันบนรถแล้วแหละ
ไปยังอ่ะ
ค่าเลขเจ็ดพันแปดกูต้องได้แล้วแม่มือนี่
มันเป็นเจ้าไหนเกาะมาแห่งคอยถามหัวจิตหัวใจเจ้ากันน่ะ เปลี่ยนคือไปยังเสาธง ฮะ เปลี่ยนคือไปแล้วก็ลงบ่ได้ ลงมาแล้วบัดสิปีนออกมาหาคอยโอ้ยโอ้ยมันขาบหีใหญ่พะนะ นี่อาอายอยู่นี่นี่เมืองคักๆนี่ เออบ่ได้เสียจากบาทก็ได้กอดบานนี่
เมเดี๋ยวขอถามกันนะคุณพี่คุณพี่อยู่อำเภอนี่บ่ค่ะ คุณพี่อยู่อำเภอนี่บ่ค่ะ เอามากี่ที่ป่านนี่เตี๋ยอำเภออย่างนี้ไหม
อีสา
เอียง
กีตีหัวเสียงเบาอีหามึง
ตี
ถามไหม
คุณพี่ คุณพี่อยู่อำเภอนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้อยู่อำเภอนี้เหรออยู่อำเภอไหนคะ
มหาชนะชัย
เอารู้จักแก้งหน่อยนะทำไมมาดูแต่อำเภออำเภอหน่อยจังเลยอ่ะ
ติดตามมาอาย
เอาตามมาไอถ้าตามมาไอมาต้องซื้อบัตรค่ะไปงอยอะไรอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยว
อะไร
มูนางเฝ้าอีกสองคนอีหามึงกลัวมากบ่ได้สา กินยกจุ๊บเอามึงเอามึงเอาเรียกกันว่าเอา ไม่เป็นไรไม่พอครับยังยังไม่พอโอ้เอ
เอ้ย้
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยสมซื้อเสือยี่หลี
ไปยัง
อ่อนอัว
โอ้ยเนาะ
สา สา
ยัง
บอดอุดหัวซื่อๆเด้
ไปยัง
ไล่สาระพร้อม มึงอ่านบ่จบ
เราบ่ได้ได้สาระดอก
แล้ว
พ่อคะ
ไปไร
ครับ
เมื่อกี้พี่แพรวบอกขึ้นมาว่านายยื้อไปแล้ว
เอามันใส่ล็อกพื้นกาบาจาที่มันจะเสียโดด
ครับ อันนี้คือตัวอย่าง ตัวอย่างที่ดี เพราะว่าอะไรถ้าเป็นผมผมก็เฮ็ดจังสี่ครับผมบอกเลยว่าอ้อมจังกะสีร้อยยี่สิบบาทไม่ได้กินเงินกูดอกผมบอกเลย
ได้เบิ่งดู ไอ้แพรว
เว้ยมองไหนมันปีนมองไหนมันไปได้คอยก็ไปบางหันแล้วเนาะคอยบอกเลยนี่นี่เสาอันเสาธงนี่ ใครก็
พ่อ พี่แพ้วยื้ออีหลี
เอาละสู
เอาเอี่ยครับได้ก่อนแล้วเนาะเอี่ยเนาะขอบคุณที่ติดตามนะเอี่ยเด้อนะครับ
ค่ะ
เอาโทรศัพท์มาโอนมาดิ
หูจักบ่ขนาดใดนี่หมอลำขนาดใด
นก
อ้าวพี่ อ้าวจะต้องเบ้าซื้อเต็มๆนี่จะว่านกเขาตีไปแฟนก
เดี๋ยวแล้วใหญ่หมอลำขนาดไหนครับ
นกขึ้นไม่หมก
อัน ใจเย็นๆใจเย็นตั้งสติครับขนาดไหนครับขนาดไหนครับ
ตั้งสติตั้งสติตั้งสตินะคะ
น่ะนก
อันพูดอาหารเพิ่งก็เว่าถือตัวเจ้าน่ะไหม